สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดรถมือ2เกรด A นะครับ วันนี้เบิร์ดเอาใจสายนิสสันกันบ้างนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับวันนี้สาวกนิสสันห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้เบิร์ดมีรถกระบะแคปนะครับสภาพใหม่ๆปีใหม่ๆเข้าใหม่มาให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ คันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับผมพี่ๆคนไหนที่กำลังดูอยู่นะครับเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิร์ดหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆแบบนี้และรถ7ที่นั่งสวยๆนะครับในคลิปถัดไปนะครับ คันนี้เป็น Nissannavara นะครับผมรุ่น 2.5e Black Edition Two Tone นะครับเป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะครับผมรับสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมาในโฉมปี 19 นะครับผมเลขไมล์เพียง 34,000 เท่านั้นนะครับผมใหม่จัดเลยคันนี้นะ ที่สำคัญนะครับราคาพิเศษเอาไปเลยครับผม 469,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เหมือนเดิมนะครับผมมาครับพี่
Wow.
เดี๋ยวผมจะพาดูกันว่าฟังก์ชันของเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับผมมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมดีไซน์นิสสันเขานะ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะเป็นสีเทานะครับผมไม่มีรอยซิ่นเลยนะครับ กระจังหน้าโลโก้แบบนี้เต็มๆเลยโครเมียมสภาพใหม่ๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับครอบกระจังหน้านะครับผมจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยครับผมสภาพใหม่ๆนะครับผมมีขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับตามการใช้งานนะ กระจังหน้าเขาจะมาถึงเส้นตรงนี้นะนี่เส้นตรงนี้นะมาทั้งหมดเลยนะจะมี อันน้อยๆตรงนี้ด้วยนะ หน้าเขาดีไซน์มาสวยอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟกันบ้างครับผมไฟตัวนี้นะครับผมโคมใสๆไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับผมไฟเป็นหลอดโคมลูกแก้วแล้วนะครับเป็นหลอด LED นะโปรเจคเตอร์มีไฟส่องสว่างกลางวันด้วยนะครับตรงนี้นะเป็นเส้นมาเลยนะแต่ถ้ามองในกล้องอาจจะกระพริบกระพริบนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ LED เนาะเรา ถ่ายผ่านกล้องมันก็จะกระพริบนิดนึงนะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยๆใหม่ๆครับดูกันชัดๆเลยนะ เป็นไงครับไฟตัดหมอกคู่หน้าสภาพสวยๆใสๆเลยนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับผมอยู่ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะแล้วสนใจกระบะนิสสันคันนี้นะดูคลิปผมจนจบนะครับสามารถตัดสินใจผ่านคลิปนี้ได้นะผมจะถ่ายรายละเอียดให้ดูทั้งหมดเลยนะคันนี้นะ ไฟหน้าฝั่งซ้ายไม่มีคราบเหลืองนะโคมใสๆเหมือนกันไฟหน้านิสสันสว่างมากผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยนะบอกเลยนี่เห็นไหม แรปสติ๊กเกอร์มาหมดแล้วนะครับผมคันนี้นะขึ้นชื่อเลยนะคันนี้ Black Edition ครับผมรุ่นพิเศษเลย ไฟแยงตามากเนี่ยสวยจัด ไฟตัดหมอกนะครับผมสภาพสวยๆนะนี่ข้อไฟตัดหมอกเขานะ บิ้วมากับตัวรถบิ้วมากับโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ สวยๆเลยนะตัวนี้ มาดูกันที่ด้านข้างต่อบ้างนะครับผมด้านข้างตัวนี้นะครับซุ้มล้อนะครับดูบึกบึนและแข็งแรงมากคันนี้นะสไตล์รถกระบะต้องมีซุ้มล้อแบบนี้อยู่แล้วนะนี่มีน็อตด้วยนะตัวนี้ สังเกตตรงนี้นะครับรอยยางนะครับซีลยางครับ ไม่มีปิไม่มี ฉีกนะดูนะสภาพใหม่ๆนะ รถเรารับประกันได้นะราคา 469,000 บาทผมวารันตีความเดิมแน่นอนนะครับพี่ๆคันนี้ มาดูที่ล้อต่อบ้างนะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับสีดำฉ่ำๆแบบนี้นะดูดุมากนะคันนี้โหโทนขาวดำนะผมบอกเลยสวยจัดเลยคันนี้นะพี่ๆคนไหนมองหากระบะแคปใช้งานอยู่ต้องการเครื่องแรงๆห้ามพลาดเลยนะ สาวกนิสสันเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่าเครื่องยนต์นิสสันเนี่ยสุดขนาดไหน นี่สวยๆเลยนะ ดูด้านใต้กันบ้างครับผมด้านใต้เดิมๆของนิสสันจะเป็นแบบนี้นะครับผม มีเลอะน้ำบ้างเล็กน้อยนะครับพี่ๆช่วงนี้ฝนตกนะอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวดูแลให้เรื่องความสะอาดก่อนส่งมอบ ตัวโช้คนะครับไม่มี รั่วซึมแน่นอนครับสภาพสวยๆนะ เดิมๆเลย โอเคมารับชมตัวนี้ต่อเลยนี่สติกเกอร์ติดข้างรถ Black Edition สวยๆเลยนะ ที่เหยียบบันไดขึ้นนะครับมีสติกเกอร์สีส้มตัดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ 2.5 DDTI VGS Turbo นะเครื่องยนต์เขาสุดจริงนิสสันนะบอกให้ กระจกมองข้างครับผมเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยลวดลายนะสติกเกอร์สีส้มแบบนี้ตั้งแต่คิ้วกันชนหน้าเลยนะยันบันไดขึ้นยันกระจกนะทีนี้เขาจะเป็นค่าสีส้มนะ ที่สำคัญคือเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วด้วยนะครับผมไม่ธรรมดานะเจ้านิสสันตัวนี้ นี่ มือจับนะครับเป็นมือจับสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นระบบ smart key เรียบร้อยหมดแล้วนะ กระจกเป็นกระจกแท้เดิมของนิสสันนะครับนี่เห็นไหมครับ เดิมหมดนะคันนี้ผมรับประกันนะราคา 469,000 บาทผม warranty ความเดิมแน่นอนครับผม มาดูภายในกันบ้างขออนุญาตปิดไฟนะครับเดี๋ยวแบตหมดนะโอเค เบาะภายในนะครับเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะตะเข็บไม่มีแตกเลยนะดูนะ ตรงกลางจะเป็นเบาะผ้านะครับนี่ตรงนี้นะขอประทานโทษครับนี่ฮะ ตรงกลางเป็นเบาะผ้าครับผมเดี๋ยวเราดูกันชัดๆเลยนะ สีผิวตรงนี้จะเป็นหนังนะครับผมเดินด้ายสีส้มมันหมดเลยนะครับผมสภาพใหม่ๆเลยนะจะเป็นหัวเบาะก็เดินด้ายสีส้มขึ้นไปนะครับผมเขาจะตัดกับตรงเบาะตรงกลางมากจะเป็นเบาะผ้านะ เวลานั่งนี่นุ่มๆเลยนะตรงผ้านี้นะ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับสักครู่นะเดี๋ยวพาดูออปชั่นภายใน ย่านะครับ คันนี้ครับกุญแจเป็นแบบ keyless แล้วนะนี่เขาบอกก่อนว่าให้เหยียบคลัตช์นะแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนี่กุญแจเป็น keyless นะผมจะเอากุญแจวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะครับ ผมเหยียบคลัตช์นะครับผมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะปุ่มสตาร์ทตรงไหนตรงนี้นะ รอแป๊บนึงนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะ นี่ครับ หน้าจอเขาสตาร์ทเสร็จปุ๊บจะเป็นรถกระบะหมุนตรงหน้าจอก่อนนี่เลขไมล์ 34,050เป็นไงครับถือว่า เป็นเลขไมล์ที่น้อยมากๆถ้าเทียบกับปี 19 นะครับผมใช้งานต่อปีไม่ถึงหมื่นโลนะครับคันนี้ใครมองหากระบะนิสสันใช้งานอยู่ผมแนะนำเลยคันนี้เหมาะสุดๆนะพี่ๆนะ คันนี้มีหน้าจอแล้วเดี๋ยวเรามาลองเครื่องเสียงกันนะผมปรับวิทยุก่อน เอาขึ้น 107 แล้วกันเนาะ นี่อยากเสียงดังใช่ไหม ไม่ต้องกดตรงนู้นเลยนี่เพิ่มเสียง
It's gonna treat me like a toy.
โอ้โห ไงครับเสียงโอ้ โห
I know the other girls wanna wear expensive things and diamond rings,
สุดจริง นี่ ลำโพงตรงนี้นะ
but I don't wanna be the puppet that you're playing on the string.
แล้วก็มีด้าน ใต้อีก
This queen don't need a king.
โอ้โห ดังลั่นเลย
Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world.
นี่เติบ เติบเลย
Yeah, that.
เบาหน่อย หรือจะเบาจากตรงนี้ก็ได้นะ วอลลุ่มเบาเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะ